เมื่อกลับมาก็พบว่าที่ดินที่เคยมีอยู่ได้จมหาย จนชาวบ้านที่เคยมีอยู่กว่า 600 คน ก็เริ่มอพยพหนีออกจากพื้นที่ไปจนเหลือไม่ถึง 400 คน บนฝั่งที่เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ ป่าชายเลน มีเสาไฟฟ้าเรียงราย มีบ้านเรือนพักอาศัย มีบ่อปูนที่ใช้กักเก็บน้ำ ได้จมหายไปกับดินโคลนปนทราย ของสันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยา วัดระยะพื้นดินที่หายไปเกือบ 3 กิโลเมตรเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดไหน ชาวชุมชนแห่งนี้ที่แม้จะมีบรรพบุรุษเป็นคนเชื้อสายจีน แต่แรงศรัทธาของชาวบ้านต่อความเชื่อทางพุทธศาสนา ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าชาวไทยในพื้นที่อื่น เพราะแม้ที่ดินส่วนตัวจะถูกทะเลซัดจมหายไปขนาดไหน วัดประจำชุมชนกลับมีชาวบ้านที่ต่างร่วมมือร่วมใจกันทำทุกวิถีทางที่จะทำได้ เพื่อสร้างแนวป้องกันชายฝั่ง ไม่ให้วัดซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านต้องจมหายไป วัดแห่งนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า วัดขุนสมุทราวาส